มาบูไฮอีกวันค่ะคุณแม่ค่ะ
มาบูไฮ
วันนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ร้านสันเฝอโรบินสันแกลเลอเรียนะคะ ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
อ๋อ ความเป็นอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ชีวิตดีดีมีอาหารดีๆทานทุกมื้อเลยนะคะ
อ
แต่ก็ขึ้นอืยู่กับ budget ด้วยแบบราคาต่ำก็มีค่ะ
ม
ราคาต่ำที่แบบสามารถทุกคนเข้าถึงได้ก็มีนะคะ
ประหยัด อืม เริ่มต้นสักประมาณเท่าไหร่คะต่อเดือนน่ะ
ต่อเดือนละหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นห้าก็อยู่ได้ก็มีล่าสุดนักศึกษาเราล่าสุดน่ะ ก็ทางบ้านให้เงินมาเดือนละสองพันบาทนะก็อยู่ได้
อื
เดือนละสองไอ้ไม่ใช่เดือนละอาทิตย์ละสองพันบาท
ม
ก็อยู่ได้
ก็ประมาณแปดพันบาทต่อเดือนนะคะ
ใช่แต่ไม่รวมค่าอื่นๆนะคะเช่นค่าหอค่า อาหารไอ้ค่าอาหารนะรวมค่าหอไม่รวมนะ
อืม
ค่ะ
แล้วทั้งเซบูหรือว่ามะนิลาคะ ก็คล้ายๆกันไหม
คล้ายๆกันแต่ว่าที่มะนิลาเนี่ยจะประหยัดค่าเดินทางได้มากกว่าเพราะว่าใช่มันมีบินตรงกรุงเทพมะนิลาวันหนึ่งเนี่ยหลายสิบ
เพราะว่าเรา
flight เลยแล้วก็มีอ่าจากดอนเมืองด้วยนะคะ
แล้วก็มีมอที่อยู่มะนิลาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เรามีมหาวิทยาลัยที่อยู่มะนิลาที่เราจะส่งนะคะชื่อว่า อี เอ ซี นะคะ Emilio Aguinaldo College School of Medicine นะคะเป็นคณะแพทย์ค่ะ
อ่าเล่าคร่าวๆหน่อยค่ะว่าอยู่ใกล้อะไรเดินทางง่ายสะดวกแค่ไหนคะ
อยู่แค่ สี่ กิโลจากสนามบินนีนอยอากิโน International Airport หรือว่าสนามบิน อาของเมืองหลวงมะนิลา สนามบินใหญ่ที่สุดของมะนิลา เป็นศูนย์กลางการบินของประเทศฟิลิปปินส์เลยนะคะ
แล้วมีแบบขนส่งสาธารณะอย่างอะไรบ้างคะ
ติดสถานีรถไฟฟ้าค่ะ เป็นติดสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็อยู่ในย่านเมโทรมะนิลา
อืม
ใกล้ห้างที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ คือ เอส เอ็ม City Mall of Asia เอส เอ็ม Mall of Asia ที่กรุงมะนิลาค่ะ
อืม facility ก็ค่อนข้างจะสะดวกเนาะ
ค่ะ Facility ดีสะดวกมากอยู่ใกล้ย่านมากาตีย่านที่มีชื่อเสียงเหมือนมหานครนิวยอร์กเลยนะคะแล้วก็เอ่อมีเอ่อรถไฟฟ้ามีอะไรขนส่งสาธารณะ
ส่วนที่พักล่ะคะ
ที่พักมีหอในด้วยนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยอากูเนอ่า Emilio Aguinaldo College School of Medicine มีหอในอยู่ข้างในด้วยนะคะราคาก็ประหยัดค่าเทอมก็ถูกเขาเก็บก้อนเดียวเลยนะคะเป็นการแบบว่าการันตีเก็บก้อนเดียว แล้วก็เรียนได้ไปเลยจนจบนะคะไม่ต้องมาจ่ายทุกเทอมทุกเทอมทุกเทอมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อื
คือการันตีเลย
มอันนี้ ก็การันตีเนาะ
ไม่มีการเพิ่มขึ้นลดลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอ่าน้องๆที่สนใจทำยังไงบ้างคะ
ก็ยื่นสมัครได้เลยนะคะเรารับตั้งแต่วุฒิม หก นะคะวุฒิม หก ก็ยื่นสมัครได้เลยเรียน Pre Medicine หรือว่า Pre Med นะสองปีแล้วก็จบ Pre Med แล้วก็ได้ต่อ Med เลย Med หนึ่งก็คือขึ้น Med หนึ่งต่อได้เลยแล้วซึ่งมหาวิทยาลัยนี้มีคุณหมอที่จบจากไทยเคยมาเรียนแล้วแล้วทุกวันนี้ก็เป็นแพทย์นะคะอยู่นะอยู่ที่ทั่วประเทศไทยมากมายเลยนะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังยื่นขออนุญาตรับรองจากแพทยสภาไทยซึ่งคาดว่าแพทยสภานี้จะมาในประมาณสัก เดือน เอ่อภายในภายในเทอมนี้แหละค่ะ แต่ว่า pre-med เนี่ยเข้าได้เลย pre-med เข้าได้เลยนะคะ Med สิงหานี่น่าจะเข้าทัน ติดต่อกับ Med Easy ก็ได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นใหม่ด้วย
ตอนนี้กำลังมอกำลังยื่นรับรองนะคะยังไงเดี๋ยว
ใช่ยื่นรับรอง
ถ้าผ่านอะไรก็จะมีชื่อขึ้นในแพทยสภาแน่นอน
ชื่อ list ขึ้นในแพทยสภา แต่ว่าคิดว่าน่าจะผ่านเพราะว่ามอนี้มีมหาวิทยามีโรงพยาบาลที่ทันสมัยอยู่ในคณะแพทย์เลยอยู่ใน college เลย แล้วก็มีหอในด้วย การเดินทางก็สะดวก น้องๆ สามารถไปช้อปปิ้งได้ทุกวันเลยนะคะ สายช้อปปิ้งนี่ต้องชอบมาก ทั้งอ่า เอส เอ็ม Mall of Asia ทั้งอ่ามีมากาตีเหมือนมหานครนิวยอร์กแล้วมันจะมีเมืองหนึ่งคล้ายๆแบบเวนิสจำลองด้วยอะค่ะอยู่ที่มากาตีเป็นเวนิสจำลองแบบล่องเรือ
อืม อื
คลาสสิกมาก
ม น่าไปมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะเดินทางก็สะดวกนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ใช้เวลาไม่นานเนาะ
ใช่เรามีบินแอร์เอเชียบินตรงจากดอนเมืองสู่กรุงมะนิลาบินทุกวัน ราคาถูกมากบางวันสองพันกว่าบาทเองนะคะ
โอ้โห
อืมผู้ปกครองก็สามารถมาเยี่ยมได้แล้วบินแค่สองชั่วโมงกว่าๆเกือบเกือบสามชั่วโมงก็ถึงแล้ว จากกรุงเทพประเทศไทย
อ่า ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจก็สั่งลุยได้เลยนะคะ Med Easy ยินดีต้อนรับนะคะ
สั่งลุยได้เลย มาเข้าได้เลยนะคะ มาเข้า pre-med สิงหานี้ได้เลยค่ะ มาเรียน pre-med ก่อน อันนี้ขอประชาสัมพันธ์ให้น้องม หก ก่อนเนอะที่จบม หก มาเข้า pre-med ที่นี่นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะ ว่าที่นั่นกรุงมะนิลามีอะไรให้เที่ยวแบบเลิศๆบ้างค่ะ
เลิศค่ะ แล้วเจอกันต่อที่มะนิลานะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ everyone can learn
Everyone can learn นะคะ Med Easy Package
สองหมื่นเท่านั้น
เออ